เฮ้ยนาย น้ำผลไม้มีประโยชน์ก็จริงนะ แต่คงไม่ดีแน่เลย ถ้านายดื่มน้ำผลไม้พร้อมกับยา น้ำผลไม้มีฤทธิ์ทำลายเอนไซม์ที่อยู่ในร่างกายของเรา ซึ่งทำหน้าที่สกัดกั้นไม่ให้ตัวยาเข้าสู่กระแสเลือดมากเกินไป เมื่อเอนไซม์นี้ลดลง ยาจะมีฤทธิ์แรงขึ้น ซึ่งอาจส่งผลร้ายได้ และก่อนที่ยาจะซึมเข้ากระแสเลือดนั้น น้ำผลไม้จะต่อต้านการดูดซึมของยาที่ไปใช้ในการรักษาโรคความดันโลหิตสูง หัวใจล้มเหลว มะเร็ง และภูมิแพ้ต่างๆ ดังนั้น รับประทานยากับน้ำเปล่าแหละดีที่สุดแล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
เมาขับกระบะแหกโค้งชนเสาไฟฟ้าขาดตู้โทรศัพท์พังรถพังยับสองหนุ่มบาดเจ็บ รถบรรทุกเบรกไม่ทันพุ่งชนท้ายรถยนต์เก๋งจอดติดไฟแดงสาวท้องบาดเจ็บพร้อมคนในรถอีก2 คน ฝนถล่มเมืองตราดแค่ชั่วโมงเดียวน้ำท่วมเมืองตราดหน้าตลาดสดหน้าเมืองหน้าจวนผู้ว่าน้ำสูง ต่อไปนี้พบกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขาสมิงยังไม่ปักใจเชื่อสาวกัมพูชาถูกฆาตกรรมหลังพบบาดแผลไม่น่าเป็นเหตุให้เสียชีวิตรอสรุปผลจากสำนักงานพิสูจน์หลักฐาน 2-3 วันนี้ พันตำรวจเอกจำลองบำรุงศิลป์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขาสมิงเปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีสาวกัมพูชาเสียชีวิตอยู่ในกระท่อมที่พักตัวเองสวนยางพาราของนายจ้างโดยเหตุเกิดเมื่อเช้าวันนี้ว่าการที่สื่อมวลชนรายงานข่าวค่อนข้างแตกต่างกันไปและมุ่งไปในประเด็นการฆาตกรรมนั้นทำให้การทำงานของตำรวจต้องระมัดระวังมากขึ้นซึ่งสาเหตุที่แท้จริงนั้นยังไม่สามารถสรุปสาเหตุของการเสียชีวิตได้ในขณะนี้ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขาสมิงกล่าวว่าจากการพิสูจน์ตามร่างกายของตำรวจพิสูจน์หลักฐานและแพทย์อย่างละเอียดตามร่างกายพบว่ามีบาดแผลทั้งที่ศีรษะตามร่างกายอันเกิดจากการตกท่ออีกทั้งบาดแผลอีกส่วนหนึ่งถูกสุนัขกัดด้วยซึ่งแพทย์ยืนยันว่าบาดแผลเท่านี้ยังไม่สามารถเป็นสาเหตุการเสียชีวิตได้อย่างไรก็ตามจากการสอบของญาติยังไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นการฆาตกรรมแต่ประการใดซึ่งผลการพิสูจน์จากกองพิสูจน์หลักฐานที่กรุงเทพจะส่งการชันสูตรโดยละเอียดมาให้ใน 2-3 วันนี้และจะทำการแถลงข่าวให้สื่อมวลชนได้รับทราบถึงความกระจ่างชัดต่อไป เมาขับกระบะแหกโค้งชนเสาไฟฟ้าขาดตู้โทรศัพท์พังรถพังยับสองหนุ่มบาดเจ็บ เมื่อเวลา 0 นาฬิกาคืนที่ผ่านมาร้อยตำรวจเอกย่อนคมอินไขร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์กระบะชนเสาไฟฟ้าและตู้โทรศัพท์ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ3รายจึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเดินทางรับผู้บาดเจ็บในที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะโตโยต้าวีโวสีดำหมายเลขทะเบียนบช 1473 สภาพด้านหน้าพังยับชนเข้ากับเสาไฟฟ้าขาดและตู้โทรศัพท์สาธารณะทราบชื่อคนขับชื่อนายอนุชาติกระแจะจันทร์อยู่บ้านเลขที่ 31 หมู่ 9 ตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดอายุ 35 ปีได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะและนายมนทนเจริญพืชอายุ 38 ปีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยทั้งสองคนอยู่ในอาการเมาสุราเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจึงได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลตราดเบื้องต้นคาดว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดจากผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนที่อยู่ในอาการเมาสุราแล้วขับรถยนต์มาจากตัวเมืองตราดเมื่อมาถึงบริเวณโค้งก่อนถึงเนินวัดบุผารามรถเสียหลักแหกโค้งพุ่งชนเสาไฟฟ้าและตู้โทรศัพท์พังเสียหาย รถบรรทุกเบรกไม่ทันพุ่งชนท้ายรถยนต์เก๋งกำลังจอดติดไฟแดงส่งผลให้สาวท้องบาดเจ็บพร้อมคนในรถอีก2คนเวลา 15:30 น.วันที่ 20 มิถุนายน 2559 ร้อยตำรวจเอกบุญมาทาทองร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์บรรทุกชนกับรถยนต์เก๋งมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงในที่เกิดเหตุ3รายหลังรับแจ้งจึงเดินทางไปทำการตรวจสอบพบรถยนต์บรรทุกอีซูซุสีขาวหมายเลขทะเบียน 81-3790 จันทบุรีที่กระจกด้านหน้าเขียนว่าโชคอำนวยมีความเสียหายด้านซ้ายไม่มากนักขณะที่รถยนต์เก๋งฮอนด้าแจ๊สสีขาวหมายเลขทะเบียนนท 6145 กรุงเทพมหานครจอดอยู่ด้านหน้าถูกชนด้านหลังจนยุบเข้าไปที่ขับโดยนางสาวนรินทร์พัฒน์ชัยนิติบุญอานนท์อายุประมาณ 30 ปีที่ได้รับบาดเจ็บบริเวณหน้าผากแตกเลือดกำเดาไหลและใบหน้าซีกขวาตั้งแต่โหนกแก้มบวมปูดขณะที่เพื่อนสาวของนางสาวนรินทร์พัฒน์ที่อยู่ระหว่างการตั้งครรภ์ที่มาด้วยพร้อมกับบุตรสาวได้รับบาดเจ็บมีอาการจุกแน่นเนื่องจากแรงกระแทกส่วนเด็กหญิงไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รีบช่วยกันนำผู้ได้รับบาดเจ็บทั้ง3คนขึ้นรถยนต์ของสมาคมกู้ภัยบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดนำส่งโรงพยาบาลตราดท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก สอบถามนายประวัติพันธลาคนขับรถยนต์บรรทุกบอกว่าขับรถยนต์บรรทุกคันดังกล่าวเพื่อกลับไปยังจังหวัดระยองจังหวะที่ช่วงมาถึงตรงสี่แยกไฟแดงช่วงนั้นเป็นช่วงสัญญาณไฟเขียวรถก็วิ่งตามกันมาโดยรถยนต์เก๋งอยู่ด้านหน้าเมื่อสัญญาณไฟขึ้นสีส้มและจะเปลี่ยนเป็นสีแดงรถแจ๊สได้เบรกเพื่อหยุดตนจึงเบรกแต่รถไม่ยอมหยุดเนื่องจากช่วงนั้นมีฝนตกหนักถนนลื่นประกอบกับล้อรถของตนเองมีเศษดินติดอยู่รถจึงไม่หยุดทันทีแต่ได้ถลายไปชนท้ายรถยนต์แจ๊สคันดังกล่าว ฝนถล่มเมืองตราดแค่ชั่วโมงเดียวน้ำท่วมเมืองตราดตลาดสดหน้าเมืองหน้าจวนผู้ว่าราชการน้ำสูงเวลา 18 นาฬิกาวันที่ 20 มิถุนายน 2559 เกิดฝนตกหนักในเขตเทศบาลเมืองตราดและตำบลใกล้เคียงทั้งตำบลวังกระแจะและตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราดซึ่งแค่เพียง1ชั่วโมงทำให้น้ำไม่สามารถระบายได้ทันทีทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ตลาดสดเทศบาลเมืองตราดตลาดเทพอุดรและตลาดสดซอยไล่ลังถนนตัดใหม่ส่งผลให้รถยนต์ที่ผ่านไปมาและประชาชนที่กำลังซื้ออาหารในตลาดเดินทางด้วยความยากลำบากโดยเฉพาะรถยนต์ที่ผ่านไปมาต่างต้องระวังเนื่องจากระดับน้ำมีความสูงกว่า 30 เซนติเมตรและท่วมสูงระดับฟุตบาทและเมื่อรถยนต์วิ่งผ่านทำให้น้ำไหลเข้าไปในบ้านเรือนของประชาชน ส่วนที่ถนนสุขุมวิทหน้าเมืองตราดถนนวิวัฒนะหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดตราดถนนหลังจวนจนถึงสามแยกโรงพยาบาลตราดน้ำระบายไม่ทันทำให้เกิดน้ำท่วมหลายแห่งเป็นระยะทางยาวตลอดแนวถนนและหนักที่สุดคือช่วงหน้าสำนักงานบขส.ตราและหน้าโรงแรมตราเซ็นเตอร์น้ำท่วมทั้ง4ช่องทางจราจรมีความสูงกว่า60 เซนติเมตรและบางช่วงสูงถึง80 เซนติเมตรรถยนต์ที่เดินทางเข้าเมืองและออกจากเมืองตราต้องติดขัดและต้องฝ่าคลื่นน้ำที่ท่วมบางคันไปไม่ได้ รวมทั้งถังขยะลอยขึ้นมาจากพื้น ซึ่งมีรถดูดน้ำของเทศบาลเมืองตราดออกมาสูบน้ำเพื่อระบายน้ำออกจากท่อระบายน้ำแต่ทำไม่ได้มากนัก เพราะฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งถนนเทศบาล 5 เกือบทั้งสาย มีน้ำท่วมขังและมีความสูง 50 เซนติเมตร ขณะที่ที่บ้านหนองบัวตำบลวังกระแจะตั้งแต่สามแยกคลองใหญ่ไปจนถึงห้างหุ้นส่วนจำกัดอีซูซุที่เป็นช่วงขาออกจากตัวเมืองตราดและหน้าโรงแรมตราดซิตี้ที่เป็นขาเข้าเมืองตราดมีน้ำท่วมขังยาวเกือบ 1 กิโลเมตรมีความสูงระดับ 30-60 เซนติเมตรและช่วงที่ต่ำที่สุดเกิน 90 เซนติเมตรซึ่งรถยนต์บางคันไปไม่ได้และหลายคันรถยนต์เครื่องดับส่วนที่ตำบลหนองเสม็ดถนนสายตราดแหลมงอบช่วงตำบลหนองเสม็ดที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างถนน4เลนและขุดท่อระบายน้ำเพื่อฝังท่อขนาดใหญ่มีน้ำท่วมขังอยู่ข้างถนนหลังเกิดฝนตกทำให้มีระดับน้ำสูงและรถยนต์เดินทางไปมาด้วยความยากลำบากเนื่องจากถนนคับแคบและมีน้ำท่วมด้วยทั้งนี้จังหวัดตราดในช่วงนี้มีฝนตกลงมาตลอด 2-3 วันแล้วและขณะนี้ยังมีฝนตกอยู่ซึ่งเกิดอุบัติเหตุหลายพื้นที่เนื่องมาจากฝนตกหนัก
แล้วรถตู้ร่วมบขส.บริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วันอนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราดโทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัยโทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
พลังงานจังหวัดตราดจัดอบรมรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินจากโรงงานนิวเคลียร์ในประเทศเพื่อนบ้าน ที่ห้องประชุมเหลายารีสอร์ทตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดนายชาญศักดิ์ถวิลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดการอบรมการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินจากการพัฒนาการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานนิวเคลียร์ในประเทศเพื่อนบ้านโดยมีนายวชิรวิทย์บุญสมผู้อำนวยการกองศึกษาและประสานงานพลังงานนิวเคลียร์ในฐานะผู้จัดฝึกอบรมโดยมีพลังงานจังหวัดตราดเจ้าหน้าที่จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคประชาชนสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดร่วมอบรมกว่า 100 คน นายวชิรวิทย์กล่าวว่ากระทรวงพลังงานเป็นหน่วยงานของรัฐที่จัดตั้งเพื่อปฏิบัติภารกิจในการจัดหาพัฒนาและบริหารจัดการพลังงานอย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืนเพื่อความมั่นคงทางพลังงานและความอยู่ดีกินดีของประชาชนโดยการฝึกอบรมในวันนี้เพื่อสร้างเครือข่ายหน่วยงานและบุคลากรที่มีความพร้อมเพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินจากการพัฒนาการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานนิวเคลียร์ในประเทศเพื่อนบ้านเพื่อสร้างความมั่นใจเกี่ยวกับด้านความปลอดภัยจากการพัฒนาการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานนิวเคลียร์ให้กับประชาชนและเพื่อสร้างความตระหนักถึงการพัฒนาการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานนิวเคลียร์ เทศบาลตำบลหาดเล็กเผยมาตรการป้องกันไฟไหม้หลังตลาดโรงเกลือถูกเผาจนวอดวางถังดับเพลิงตามจุดเสี่ยงมีทหารผู้นำชุมชนจัดเวรยามเฝ้าระวัง จากการที่เกิดเหตุไฟไหม้ที่ตลาดโรงเกลืออำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นตลาดการค้าชายแดนขนาดใหญ่ส่งผลให้เกิดความเสียหายจำนวนมากนั้นในส่วนของจังหวัดตราดที่มีตลาดการค้าชายแดนด้านอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดซึ่งเป็นตลาดการค้าชายแดนไทยกัมพูชาที่มีร้านค้าจำนวนนับ100รายที่ก่อสร้างเป็นร้านค้าติดกันเป็นแถวและแนวยาวมีลักษณะการค้าที่คล้ายกับตลาดโรงเกลือแต่มีขนาดย่อมกว่าซึ่งปัญหาดังกล่าวทางเทศบาลตำบลหาดเล็กโดยเทศบาลตำบลหาดเล็กนายสมชายกิมสร้อยรองนายกเทศมนตรีตำบลหาดเล็กได้กล่าวถึงการป้องกันปัญหาดังกล่าวไม่ให้เกิดขึ้นในตลาดหาดเล็กซึ่งทางเทศบาลตำบลหาดเล็กได้มีการป้องกันไว้แล้วโดยได้มีการนำถังดับเพลิงไปวางตามจุดที่อาจเสี่ยงต่อการเกิดเพลิงไหม้และตามร้านค้าทั่วไปพร้อมกันนี้ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลและตรวจตาอยู่เป็นประจำอยู่แล้วขณะที่แต่ละชุมชนจะมีการเฝ้ายามตามหมู่บ้านส่วนในตลาดชายแดนบ้านหาดเล็กก็มีหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินช่วยดูแลร่วมกับผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้าน ด้านนางสาวกวีเกตแก้วอายุ 43 ปีแม่ค้าขายสินค้าที่ตลาดชายแดนบ้านหาดเล็กกล่าวว่าได้มาประกอบอาชีพค้าขายที่ตลาดหาดเล็ก 7-8 ปีแล้วเรื่องไฟไหม้นั้นตนเองรู้สึกกลัวเหมือนกันอย่างไรก็ตามชาวบ้านและพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ต่างให้ความร่วมมือช่วยกันดูแลสอดส่องกันเป็นอย่างดีรวมทั้งทางเทศบาลได้นำถังดับเพลิงมาวางไว้ตามจุดต่างๆทำให้ผ่อนคลายความกังวลลงไปได้
เลย
ครับ
จะมีการป้องกันยังไง
ในส่วนของเทศบาลตำบลหาดเล็กนะฮะที่ เรามีมาตรการในเรื่องของการดูแลอัคคีภัยในพื้นที่ของชายแดนบ้านหาดเล็กเรานะฮะโดยเฉพาะตลาดการค้าชายแดนในขณะนี้เนี่ย เราก็ มีมาตรการในเรื่องของการดูแลนะครับโดยเฉพาะเรามีการประสานกับปกครองท้องที่คือกำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการชุมชนนะฮะในเรื่องที่ ดูแลในจุดของภาพรวมเราจะมีการเดินตรวจตราในหมู่บ้านนะฮะแล้วก็ส่วนหนึ่ง ที่เทศบาลตำบลหาดเล็กเรา มีมาตรการในเรื่องของ การนำถังดับเพลิงนะฮะมาไว้ตามจุดนะจุดที่เรามองว่าเป็นพื้นที่ที่ ล่อแหลมนะครับจุดอับจุดตรงไหนที่เรามองว่ามันเป็นจุดพื้นที่ของย่านการค้าเราจะมีการวางถังดับเพลิง เพื่อที่จะให้ ในหน่วยงานต่างๆนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของ ชายแดนแห่งนี้นะฮะจะมี ทางกรรมการชุมชนก็ดีทางคณะกรรมการหมู่บ้านนะฮะให้เขารู้ว่า เทศบาลเราเนี่ยเราตั้งถังดับเพลิงไว้ตรงจุดไหนนะครับในกรณีที่มีเหตุการณ์ ไฟเกิดขึ้นนะครับเราจะ ดูแลกันเบื้องต้นก่อนนะฮะแล้วก็ในส่วนของ หน่วยงานอื่นนะฮะในขณะนี้เนี่ยตรงพื้นที่ของชายแดนบ้านหาดเล็กนะฮะเราจะมีการเฝ้าเวรยามโดยเฉพาะ ทางหน่วยงานของชกนย182เนี่ยเขาก็มีการตรวจ เดินเฝ้าระวังในเรื่องของตรวจตราอยู่แล้วในพื้นที่ชายแดนตรงนี้นะครับตลอด24ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ
ก็รู้สึก กลัวเหมือนกัน <laughs>
แล้วกลัวนี่จะทำไงฮะ เหตุเกิด ไฟไหม้เงี้ย
แต่เขาก็มีที่ดับเพลิงมาไว้ในบ้านเสร็จ ที่ทางเทศบาลเขาช่วยมา
อืม ถ้ามีทางเทศบาลเขามาดูแลอะไรไหม
เขาก็มาดูแล
อำเภอคลองใหญ่จัดโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ที่บริเวณปลายสะพานหมู่ที่ 6 บ้านบางอินตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนายสุพนัสชินนิยมพานิชปลัดอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานเปิดโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบร